ดูบอลทางด้านของกัปตันทีมทางด้านของสมบัติสมบูรณ์เซตแบ็กสุดท้ายฮะขยับมาใหม่ฮะหน้าขวา ทีมงานของสมบัติสมบูรณ์จะเข้าไปกลางเก้าสิบย้อนกลับมาใหม่ ดูขยับไปด้านซ้ายฮะ ตกกำลังใจขอบคุณนะจากแม็กเสื้อบอลไทยฮะผู้บรรยายจากซิสโร่ครับผมมาจำทางช้างกับทางของโกเหลียนดีอินนะ ดูว่าบอลทางด้านของอุ้ยเฉียวป้อแตกมาแล้วตอนนี้แตกมาเก้าสิบสองทางด้านซ้ายเกี่ยวบอลได้แล้วยกไปข้างหน้า สามเก็บบอลนะหน้าของอุ้ยเฉียวป้อเดี๋ยวต่อไปฮะเก้าสิบสองเข้าขวาแล้วเงยหน้าขยับ ยกไปจังหวะนี้เกี่ยวบอลลงได้อยู่ด้านหน้าทางด้านของอุ้ยเฉียวป้อแปะมาเข้าซ้ายสไลด์แล้วติดทางด้านของสมบัติสมบูรณ์เป็นเซนเตอร์แบ็กสุดท้ายแล้วบังบังจังหวะนี้ยกออกมาบอลยังไม่ออกยังเป็นบอลทางของเนี่ยสมบัติสมบูรณ์ยกข้ามไปจังหวะนี้ก็ หลุดออกข้างไปแล้วอะ สีเทเป็นบอลทุ่ม บอลทุ่มนะของสมบัติสมบูรณ์นะ บอลทุ่มมาทางของสมบัติสมบูรณ์แล้ว นำอยู่หนึ่งศูนย์ผู้ตัดสินเล็งแล้ว อยู่กับกัปตันทีม ปุ่มยกไปด้านหน้าเราสกัดไม่โดนนะหรือไปถึงด้านของวิเซอร์ปอผู้สับตัวคว้าบอล แล้วออกบอลเร็วไปด้านขวาวิ่งควบมาผู้เล่นเป็นสาม ลำเลียงยกขึ้นมาใหม่ด้านของเนี่ยอุ้ยเสือปอแปะไปแล้วติด ยกออกมา โดดเขียวมาจะเป็นบอลทางของอุ้ยเสือปอ ขยับไปจังหวะนี้แทงมาติดสมบัติสมบูรณ์อุดนา ย้อนกลับใหม่แดนกลางก็บิดไปทางซ้ายทันไหม วิ่งควบไปจังหวะนี้ผู้เล่นเป็นสี่ทางของ สมบัติสมบูรณ์ย้อนกลับมาใหม่แล้วเบิร์นจังหวะนี้แรงฮะ หลุดออกหลังฮะ ได้เลยจะเสียประตูด้านของอุ้ยเสี่ยวป้อ บอลทางของอุ้ยเสี่ยวป้อขึ้นมาใหม่ฮะเวลาหลังฮะ ไม่ไหวสกอร์ตามหลังอยู่แค่ลูกเดียวอะ แปะย้อนกลับมาโดนลูกสามลูกสามแล้วแหวกไม่ได้มีด่านที่สี่ติดแล้วโดนชกไปดูบอลทางด้านของ สมบัติสมบูรณ์ แล้วบังในวันนี้หลุดออกข้างบอลทุ่มมาด้านของสมบัติสมบูรณ์นะ ดูบอลทางด้านของสมบัติสมบูรณ์ บอลทุ่มมาสมบัติสมบูรณ์ทุ่มย้อนกลับมา มาที่ผู้รักษาประตูเลยฮะทางด้านของสมบัติ เอกสมบูรณ์ยกยาวๆตัวนี้ก็ เกี่ยวบอลไม่ได้ด้านซ้าย แตะมาถีบไปได้ย้อนกลับมาถ่ายได้ใหม่แล้วยัดไปใหม่ด้านหน้าดูแตะบอลยาวตัวนี้ติดทางด้านของอุ้ยเจ้าป้อประตู ดูต้องออกบอลเร็วๆมาด้านหน้าติดทางด้านของสมบัติสมบูรณ์ ดูขยับแล้วบังตัวนี้บังอยู่ว่าบอลขึ้นมาด้านของอุ้ยเจ้าป้อ ถูกมาด้านหน้าเดี๋ยวบอลลงแล้วยิงโมง แล้วหัวดูหัวก่อนนะ เป็นบอล ทางด้านของ อุ้ยเฉียวปอ กดบอลนะ แดนตัวเองแล้วก็ยกยาวๆไปจังหวะนี้ยังไม่ผ่านทางด้านของเนี่ย ทีมงานอุ้ยเฉียวป้อไปทางด้านขวา ดูอุ้ยเฉียวป้อแทงมาจังหวะนี้แล้วดูเอาแล้วโอ้โหมีเหนียวมือโอ้แล้วมีใบเหลืองทางด้านของ โอ้ทางด้านของเนี่ย เหลือหมายเลขเจ็ดสิบห้าทีมงานของสมบัติสมบูรณ์นะ เดี๋ยวดูฟรีคิกทางด้านของอุ้ยเสี่ยวป้อ อยู่ที่บอลนะกับกัปตันทีมอะ ดูฟรีคิกในแดนบนนะรอสัญญาณนกหวีดจากผู้ตัดสินนะทางด้านของอุ้ยเสี่ยวป้อสัญญาณนกหวีดมาแล้วไหลเข้ามาแดนกลางเข้าขวาจังหวะนี้ยังติดนะแล้วบอลแฉลบจังหวะนี้หลุดออกหลังไปลูกเตะมุมปฏิมาของ อุ้ยเสี่ยวป้อ ดูบอลยกมาติดทางของสมบัติสมบูรณ์แล้วจังหวะโอ้โหเหลี่ยมจอนี้ตันมาแล้วเป็นบอลทางของสมบัติสมบูรณ์แล้วไปแล้วด้านหน้ามีซ้ายมีเติมแล้วแถไถไปแล้วจังหวะนี้โดดสไลด์บอลยังได้บอลอยู่ทางของสมบัติสมบูรณ์บอลทางของสมบัติสมบูรณ์บิดกลับมาแดนกลางติดทางของอุ้ยเสี่ยวป้อจะสวนจะโตแล้วทางของอุ้ยเสี่ยวป้อของบอลมา แล้วแทงมาจังหวะนี้ไม่มีใครอะบอลหลุดออกข้างฮะ บอลทุ่มทางด้านของสมบัติสมบูรณ์นะ บอลทุ่มมา อย่าบ้าทางด้านของโอดัวอุ้ยเสี่ยวป้อ เราลั่นจังหวะนี้แทงไปด้านซ้ายแล้วขึ้นไปแล้วทางของสมบัติสมบูรณ์ปิดเข้าขวาแล้วลูกที่สองมาแล้วฮะ โอ้สองศูนย์นะ โอ้บอกว่าจะจบ แมตช์นี้นี่จับฉลากสามทีมาในคู่นี้ ในสายนี้ มีอุ้ยเสี่ยวป้อ เอส เอส พี เอ็น เอ็กซ์ ฮะ ประธานของสมบัติเอกสมบูรณ์ ดูว่าเนี่ยพี่ไก่เดินเตรียมฉลากแล้ว เมื่อเช้านี้มีจับไปหนึ่งสายนะสายของประตูผีอะ โอ้ดูว่าสองศูนย์ทางด้านของสมบัติสมบูรณ์นะ ดูบอลผู้สับตัว หนึ่งเกมเช้านำอยู่สองศูนย์นะยกครึ่งเวลาหลังนะแล้วดูยกยาวไปด้านซ้าย บอลโด่งแล้วเขี่ยวบอลไปอยู่หลุดออกข้างฮะ ยังเป็นบอลทุ่มด้านของอุ้ยเสี่ยวป้อยังพอมีเวลา ที่มาของอุ้ยเสี่ยวป้อ เดี๋ยวเป็นบอลทุ่มมาแล้วของอุ้ยเสี่ยวป้อทุ่มมาแล้วย้อนกลับไปที่เซนเตอร์แบ็กฮะขยับมาใหม่ฮะ ดูสัญญาณสนามสองฮะโอ้ดูยัดมาในวันนี้อุ้ยเสี่ยวป้อแล้วแตะไปที่สวยแล้วเข้าขวาเสาแรกเรียบโอ้โหมาแล้วประตูแรกฮะ โอ้ตามที่แกแตกเป็นหนึ่งประตูต่อสองฮะ ผู้เล่นหมายเลขเก้าสิบสองโอ้พี่ไก่เตรียมฉลากปุ๊บบอลยิงทีใกล้แตกแล้ว โอ้ เอาเลยรู้สึกว่าจะกลัวฉลากฮะ ดูว่าบอลทางด้านของ เนี่ยสมบัติสมบูรณ์นะโดนตามตีกันแตกกันเป็นหนึ่งประตูต่อสอง ดูยกถ่ายไปใหม่เดี๋ยวบอลลงไม่ได้ฮะทางด้านของสมบัติสมบูรณ์ ดูว่าสมบัติสมบูรณ์นะขยับมาเซนเตอร์แบ็กซ้ายฮะตีบอลดัน ยัดกลับมาแดนกลางแปะมาอ่ะแล้วโดนตัดจังหวะนี้อุ้ยเสี่ยวป้อไปแล้วอุ้ยเสี่ยวป้อสายบีแล้วงัดข้ามมากับเป็นทีพักอกลงแล้วจะตวัดโดนตามที่เลนสองย้อนกลับมาเก้าสิบสองบิดกลับไปทางด้านขวาใหม่ฮะดูว่าอุ้ยเสี่ยวป้อโดนเขี่ยวมาติดติดทางด้านของเซนเตอร์แบ็กทางด้านของอุ้ยเสี่ยวป้อถ่ายบอลไปทางขวา ดูบอลทางของอุ้ยเสี่ยวป้อ ดูตามหลังแค่ลูกเดียวแล้วแล้วดูยัดมาจังหวะนี้ก็ผิดเหลี่ยมมาหลุดออกหลังฮะ ตั้งเลยจะเสียประตูทางด้านของสมบัติสมบูรณ์นะสกอร์ยังอยู่ที่สองประตูต่อหนึ่ง ผู้สิเป่าเลขแล้วอะ ดูผู้รักษาประตูอะทางด้านของสมบัติสมบูรณ์ ยก ยกยาวๆมาด้านหน้าผู้เล่นหมายสิบแล้วดวลกันอยู่ติดทางของอุ้ยเสือป้อเอาบอลกลับคืนมาได้เร็วทางของอุ้ยเสือป้อ ติดกลับมาที่เก้าสิบสองอะผู้รักษาประตูตีใจแตกอะ แต่มาจังหวะนี้ด้านหน้าอุ้ยเสือป้อเข้าซ้ายซ้ายแล้วเก้าสิบเอ็ดยัดมาแล้วผู้รักษาประตูรับมาชอบแก้ไขออกมาแล้วแต่ตรงนี้ยังติดทางของเนี่ยสมบัติสมบูรณ์ยัดมาด้านหน้ามีผู้เล่นหมายสิบตามเก็บบอลไม่ได้แล้วยาวตรงนี้โดนตันตันแล้วบุญศิลป์บอกไปที่บอลเล่นต่อไปเป็นบอลทางของอุ้ยเสือป้อจะสวนจะโต้แล้วดันขึ้นมาเร็วของบอลย้อนกลับใหม่มาที่เก้าสิบทางของเนี่ยอุ้ยเสือป้อเลี้ยวหลังลอยทางของอุ้ยเสือป้อยกกลับมาที่เก้าสิบเอ็ดนะซ้ายมีขวามีและแลบปัฒนาเกี่ยวบอลแล้ว ยังไงเข้าขวาแล้วเซฟซ้ำไม่ได้โอ้โห แล้วบุญศิลป์เป่า เปล่าว่าลูกนี้จังหวะเขาช้า โอ้ อุลเจ็บครับกัปตันทีมทางด้านของสมบัติสมบูรณ์นะ ส่วนสนามที่สองที่เล่นกันอยู่เงียบๆเพราะว่าแย่งกันที่หนึ่งที่สองในสายระหว่างทางของโอเด้งนะ กับไนท์ มาร์เก็ตเชียงใหม่ฮะสตาฟเชิญนะครับทีมงานของสมบัติสมบูรณ์นะเชิญนะสตาฟฮะ ผู้เล่นบาดเจ็บทางด้านของสมบัติสมบูรณ์นะ
เสียงเสียง มึงตามหลังกี่คู่แล้วเนี่ย เออไม่เป็นไรหรอกทำไปเรื่อยๆ ไอ้เหี้ยทำเน็ตแป๊บเดียวแม่ง เสียงไหนเนี่ยเหรอไอ้เก้นเสียงไม่ออกอ่ะ เก้นเสียงไม่ออกอ่ะ
เอาเลยสนามที่สองกู
ใช่เหรอ เก้นเสียงไม่ออก
โอ้โห โอ้ขยับทีเดียวไปหมดทั้งราวเลยฮะ
เสียงพี่เสียงพี่ออกในไลฟ์แต่เสียงพี่ที่ไมค์เนี่ยไม่ออก
เออ ไม่ขาดหมดตัวขาดหมดแล้ว
โลโล หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์
ตัวบอลทางด้านของสมบัติสมบูรณ์นะ
test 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 ฮะ เอาโอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยกยาวมาที่หน้าติดหน้าของ
เอามาดูครับคู่นี้ครับ
ที่ตั้งอะ
นี่ฮะระหว่างทางด้านนี่ฮะ
ของสมบัติสมบูรณ์นะช่วงผู้เวลาหลัง
โอเด้งครับสี่แยกสวนดอกกับทางด้านเนี่ย
อยู่สองประตูต่อหนึ่งฮะ
ไนท์มาร์เก็ตเชียงใหม่
สนาม จะจับฉลากสามทีมฮะในสายนี้ ลุ้นหลายลุ้นเลยนะของ โอ้ยแล้วตัวนี้โอ้โอ้มีใครหักไม้หรืออะไรตรงไหนหรือเปล่าดูยกก็ยาวไปติดทางของอุ้ยเสือป้อขยับมาแดนกลางได้บอลอยู่ มาดูว่าทีมมาของเนี่ยอุ้ยเสือป้อเวลายังพอมีให้ตามตีเสมอ แล้วดูยัดมาด้านซ้ายหลุดมาได้การสองอุ้ยแล้วดูจังหวะนี้คล้องบอลได้อยู่ทางของอุ้ยเสือป้อไม่มีเพื่อนตามมา ย้อนกลับมาใหม่เลยฮะสิบสี่ อุ้ยสปอกลับไปเซนเตอร์แบ็กตัวท้ายแล้วย้อนกลับไปถ่ายกันใหม่ฮะ ดูบิดไปทางขวาแตะมาคล้องหนี
โอ้ไวแล้วครับไหนมาร์เก็ตครับแปดศูนย์ครับโอ้โห
ไม่รู้ไปเท่าไหร่นะเพราะก่อนที่จะมาจับไมค์คู่นี้นี่ไปสี่แล้วฮะ
นี่สนาม แปดแล้ว
โอ้โหเด้งฮะน่าจะไปแปดลูกฮะ อยู่ยกมาจังหวะนี้ติดทางของสมบัติสมบูรณ์แล้วขึ้นมง บอลทางของสมบัติสมบูรณ์แล้วมงเช็ดไปสวยฮะไปทางซ้ายแล้วคนเดียวคนเดียวแล้วผู้รักษาประตูออกยิงโอ้หลุดออกหลังฮะ ตั้งเลยจากเซประตูทางของอุ้ยเสียปอกดบอลเร็วๆมาผู้รักษาประตูฮะ บิดกลับมาผู้เล่นเป็นสิบสี่ทางด้านของ สมบัติทางด้านของอุ้ยเสียปอยัดขวาเข้ามือผู้รักษาประตูสมบัติสมบูรณ์ ปล่อยบอลตกยังไม่รับอะ เนี่ยคว้าไม่ได้ผู้รักษาประตูทางของสมบัติสมบูรณ์นะ
ไอที่ไปไหนแล้วอ่ะ ไอที่ไปไหนล่ะ ไอทิปก้อนทิปก้อนนั้นมีเยอะก้อนนี้ชาร์จยัง
โอ้โห หัวรุนแรงที่ผายเลยโอ้โห
และนี้ชาร์จยัง
โอ้ เดือดเฉย
เอาเอาอันนั้นมา
โอ้มาดูบอลทางด้านของ
ของเรามัน
เขาไม่มีใครคิดแล้วนอกจากพี่อ่ะ
ของเรามันยังชาร์จได้แต่
โอ้โห
พี่ไก่แม่งโรคจิต
ไอคนนู้นมันเดินไกล
โอ้ แล้วตัวบอลทางของสมบัติสมบูรณ์แล้ว
เอานี้ไปอันนี้ชัวร์
ยกกระยาวมาแล้วโดนตัดดูอุ้ยสปอร์จังหวะนี้สวนแล้วทางของสมบัติสมบูรณ์ไปแล้วจะติดเครื่องไปคนเดียวขวามีเติมและโยกมาโดนสไลด์อย่าได้แล้วยัดสามมา โอ้สามหนึ่งฮะจบสกอร์นี้จับหลักสามทีมฮะ โอ้
เอาครับแม่นี่ครับสนามที่หนึ่งครับ รักสามเศร้าเราสามทีมครับ ต้องจับสลากหรือเปล่าครับรอครับในช่วงเวลาที่เหลือ
ช่วงครึ่งเวลาหลังท้ายๆเกมนะ สักครู่ อยู่แดนเขาไม่ได้ครับผู้ตัดสินบอกว่าอยู่แดนเขาไม่ได้ฮะ ลูกล้ำเดี๋ยวพวกกูตีหัว
เอาครับดูเกมกันต่อครับในช่วงท้ายเกมครับของการแข่งขันในครึ่งเวลาหลัง เอาครับล็อกเข้าซ้ายมาจังหวะนี้ครับ ออกมาไปทางด้านขวาครับทางด้านอุ้ยเสีย